หมึกปากกามีค่ากว่าเลือด ทหารฟาดเดือด อนุทิน การออกมาพูดว่าไทยก็รุกล้ำกัมพูชาของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ส่งผลรุนแรงกว่าที่คิด เพราะทันทีที่นายอนุทินเดินทางกลับจากการประชุมเอเปกที่ประเทศเกาหลีใต้ นายอนุทินก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกรอบ โดยยอมรับว่าตัวเองสื่อสารผิดพลาดในเรื่องนี้ และต่อไปจะระมัดระวังไม่ให้เกิดความบกพร่องในเรื่องการสื่อสารขึ้นอีก แต่ดูเหมือนว่าความคังคลาและความระแวงสงสัยมันไปไกลกว่านั้นมากแล้ว เพราะนอกจากจะเกิดกระแสที่ชาวสุรินทร์ออกมาเรียกร้องให้ติดแฮชแท็กทวงคืนปราสาทตาควาย แล้วฝ่ายทหารเองก็ออกมาขยับสอดรับกับประชาชนอย่างแนบแน่นเป็นเนื้อเดียวกัน โดยทหารหลายนายได้มีการโพสต์รำลึกถึงประสบการณ์ครั้งที่เคยปฏิบัติหน้าที่ที่ปราสาทตาควาย รวมถึงประสบการณ์การปะทะครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคม หกแปด ที่มีเพื่อนทหารบาดเจ็บล้มตายไปมากมาย ท่ามกลางคำถามที่ว่าสิ่งที่พวกเขายอมเอาเลือดเนื้อและชีวิตเข้าแลกต้องมาสูญเปล่าหลังการลงนามสันติภาพอย่างนั้นหรือ ส่วนนายทหารระดับสูงก็ยังคงยืนหยัดในจุดยืนว่าปราสาทตาควายเป็นของคนไทยและตัวปราสาทก็อยู่ในผืนแผ่นดินไทยอย่างชัดเจน แม่ทัพกุ้งพลโทบุญศิลป์พาดกลางอดีตแม่ทัพภาคสองเป็นนายทหารที่ยืนหยัดในจุดยืนเรื่องนี้มาตลอดไม่ว่าจะในสมัยที่ยังรับราชการจนเกษียณอายุราชการมาแล้ว ล่าสุดพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคสองที่เคยผ่านสมรภูมิปราสาทตาควายมาทั้งการปะทะรอบแรกเมื่อปีห้าสี่รวมถึงการปะทะรอบล่าสุดก็ออกมาโพสต์ภาพสมัยที่รองณัฐเคยปฏิบัติหน้าที่ที่ปราสาทตาควายเมื่อปีห้าสี่ซึ่งจะเห็นว่ามีชาวบ้านเข้ามาทำบุญและร่วมกันประดิษฐานพระพุทธเมตตาปราสาทตาควายซึ่งตอนนั้นยังไม่มีทหารเขมรขึ้นมาบนตัวปราสาทแม้แต่คนเดียว ซึ่งนอกจากจะเป็นทหารที่รับราชการในเขตอีสานใต้มาทั้งชีวิตแล้วรองณัฐยังเป็นลูกสุรินทร์ที่ร่วมกับชาวสุรินทร์อนุรักษ์ปราสาทตาควายมานานกว่า สี่สิบ ปี ขณะที่เขมรเพิ่งได้ขึ้นมาเหยียบปราสาทตาควายเมื่อปีห้าสี่นี่เองหลังจากรัฐบาลในสมัยนั้นต้องการฟื้นสัมพันธ์กับเขมรจึงเปิดโอกาสให้ทหารเขมรขึ้นมาวางกำลังร่วมบนตัวปราสาท ก่อนจะฉวยโอกาสนำกำลังขึ้นยึดตัวปราสาทและเนินสามร้อยห้าสิบได้อย่างเบ็ดเสร็จในการรบครั้งที่ผ่านมา กลายเป็นหนามตำใจที่ทิ่มแทงใจคนสุรินทร์และคนไทยผู้รักชาติมาจนถึงทุกวันนี้ ล่าสุด กระแสทวงคืนปราสาทตาควาย พัฒนาไปอีกขั้น เมื่อมีการนัดชุมนุมกันเพื่อทวงคืนปราสาทตาควาย ที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ ถือเป็นการนัดชุมนุมกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก เพื่อแสดงพลังในการทวงคืนปราสาทตาควาย ซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะคนสุรินทร์เท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้คนนอกพื้นที่ได้เข้าร่วมชุมนุมด้วย ดังนั้นการออกมาขอโทษในครั้งล่าสุดของนายอนุทิน ดูเหมือนจะไม่สามารถดับไฟที่คุกรุ่นในใจของคนไทยได้ เพราะคนไทยไม่ได้ต้องการเพียงคำขอโทษ แต่อยากได้คำมั่นจากผู้นำของประเทศว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนไทย โดยเฉพาะที่ปราสาทตาควาย รวมทั้งที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองยาแก้ว ที่มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นแผ่นดินไทย ไม่ใช่คำพูดลอยๆว่าจะยึดการเจรจาเป็นสำคัญ โดยที่ไม่กล่าวถึงพื้นที่ที่ไทยถูกเขมรยึดครองไปแม้แต่น้อย คำพูดของนายอนุทินจึงไม่สำคัญเท่าการกระทำ และน้ำหมึกที่ไปลงนามสันติภาพ ก็ไม่อาจจะสำคัญไปกว่าเลือดเนื้อของทหารที่สูญเสียไปเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ อย่าให้ทหารต้องออกมาตัดพ้อดังๆว่า น้ำหมึกในปากกามีค่ากว่าเลือดเนื้อของทหาร เพราะถึงวันใดที่ทหารและประชาชนอดทนไม่ไหว อำนาจใดก็มิอาจต้านทานได้อีกต่อไป